สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็จะมาแนะนำแอปดีๆครับสำหรับคนใช้รถไฟฟ้ากันนะครับ วันนี้แอปที่แนะนำเนี่ยเป็นแอปสำหรับวางแผนการเดินทางนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปตรงนี้แล้วแบตเราจะพอไหมนะครับ แอปนี้ช่วยได้ครับ แอปนี้นะครับก็สามารถเข้าไปโหลดที่ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เลือกได้เลยนะครับ มีทั้งสองที่แอปนี้นะครับมีชื่อว่า A Better Route Planner นะครับ เป็นแอปที่เราใช้คำนวณระยะทางกับแบตรถไฟฟ้าของเราครับว่าไปเท่านี้แบตเราจะเหลือสักเท่าไหร่นะครับ เป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแอปนี้สามารถใช้ในไทยได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ขึ้นสถานีชาร์จที่อยู่ในไทยให้นั่นเอง โอเคครับ โหลดมาแล้วก็เปิดเข้าไปที่แอปเลยครับนะครับ มาที่หน้าแรกนะครับ อันนี้ผมลองเล่นดูบ้างแล้วนะครับ ก็คำนวณคร่าวๆนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลบข้อมูลออกก่อนนะครับ ก็ลบพิกัดออกนะครับโอเค เข้ามาที่หน้า Setting นะครับ กด Setting นะครับ เสร็จแล้วมันจะให้เราเลือกตัวรถยนต์ไฟฟ้าของเรานะครับอันนี้ผมเลือกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นนะครับ โอเค ผมจะลองเลือกที่ Select Car นะครับ โมเดลนะครับ ที่ผมจะลองเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นของ Tesla แล้วกันนะครับ ซึ่งในนี้มันมีหลายยี่ห้อมากนะครับ ซึ่งครอบคลุมแล้วแหละ ผมเลือก Tesla นะครับ ก็เลือกที่โมเดล 3 นะครับ ลงปี 2021 นะครับ เลือกแบบ performance เลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดนิดนึงขนาดล้อครับ 19 นิ้วนะครับ มันก็จะดึงค่าต่างๆ ที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าคันนี้ออกมาให้ครับ เช่น การบริโภคพลังงานนะครับ ต่อกิโลเมตรอยู่ที่เท่าไหร่นะครับความเร็วสูงสุด แบตเตอรี่ระยะทางนะครับ ก็จะคำนวณคร่าวๆมาให้ ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ครับ ให้เป็นค่า default ไว้ก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาจะมีคำว่า real time traffic นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องเสียตังค์นะครับ ตอนนี้เราใช้แบบใช้ฟรีไปก่อนนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ มากมายนะครับ ตัวแอป เช่นการเปลี่ยนภาษาการ setting ต่างๆนะครับกำหนดค่าของ unit ให้เป็นกิโลเมตร หรือเป็นไมล์นะครับ ก็กำหนดได้ครับ โอเคทีนี้เราจะมาเลือกของรถเราบ้างครับ MG ZS EV นะครับที่มีในประเทศไทยก่อนนะครับ แล้วก็จะ generate ค่ามาให้ครับตั้งแต่ ตั้งค่า departure ครับ SOC อยู่ที่ 90% นะครับก็คือแบตเตอรี่อยู่ที่ 90% ทีนี้ผมจะลองเลือกเส้นทางดูนะครับ ผมก็ search เลยครับอ๋อลืมบอกไปอย่างว่าแอปเนี้ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าเราสามารถ search เส้นทางหรือ search ที่หมายเนี่ยจุดหมายเป็นภาษาไทยได้นะครับมันก็จะขึ้น list ให้มาให้เราเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันไม่เป็นภาษาไทย 100% นะครับแต่ว่าสามารถพิมพ์ภาษาไทยแล้วก็เลือกดู พิกัดปลายทาง ได้นะครับทีนี้ผมจะลองเลือกเดินทางจากพระราม 9นะครับ ไปหัวหินครับ ก็กำหนดคล้ายๆของ Google Map เลยครับก็กำหนดเสร็จแล้วก็กด ตัวสีฟ้าครับที่เขียนว่า route นะครับ มันก็จะ generate เส้นทางขึ้นมาให้ครับแล้วก็จะบอกว่าระยะทางที่เราใช้เท่าไหร่นะครับเวลาที่เราใช้เท่าไหร่แบตเตอรี่เริ่มต้นอยู่ที่ 90% เมื่อไปถึงปลายทางแบตเราจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 15% นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับให้สำหรับคนที่จะใช้งานรถไฟฟ้าในการเดินทางไกลแต่ยังไม่รู้เลยว่ารถเราจะไปได้แค่ไหนนะครับอันนี้เป็นค่าประมาณคร่าวๆนะครับ ซึ่งตามเส้นทางเนี่ยก็ การใช้งานจริงเนี่ยก็จะมีเรื่องสภาพจราจรนะครับการใช้ความเร็วอีกนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมนำมาเสนอเพราะว่ามันเหมาะกับคน ไทยเราที่ยังใหม่กับรถไฟฟ้าอยู่แล้วก็ยังคำนวณการใช้งานไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ผมกดที่ table นะครับมันก็จะแสดงค่า ออกมาครับเช่นตัว distance นะครับตัวระยะเวลานะครับตัวเวลาที่ departure แล้วก็ ที่ arrival นะครับที่ถึงก็การใช้พลังงานนะครับใช้ทั้งหมดเนี่ย 28.5 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็เฉลี่ยเป็นต่อกิโลเมตรละเท่าไหร่นะครับ โอเคอันนี้ก็ผมกดลิงก์ไปยังตัว Google Map นะครับก็ แค่ลิงก์ไปเฉยๆครับไม่มีอะไรมากนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่าเหมาะมากที่เราจะมากำหนดวางแผนคร่าวๆนะครับว่า สมมุติเนี่ยเราจะไปตรงนี้ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยรถเราจะไปแล้วมันจะเหลือสักเท่าไหร่นะครับเรานี่ใช้ในการวางแผนก่อนการเดินทางครับว่าสมมุติเนี่ย 15% อาจจะไม่พออาจจะต้องมีแวะชาร์จที่ไหนหรือเปล่า แล้วก็จะไปอีกแอปหนึ่งที่ผมเคยนำเสนอไปในการหาสถานีชาร์จนะครับ ตัวนั้นก็จะเยอะเหมือนกันนะครับในสถานีชาร์จของประเทศไทยใช้ตัวนั้นควบคู่กันได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวผมเลือก Real Time Traffic นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เสียตังค์แอปนั่นแหละครับ ก็จะมีเป็นรายเดือนกับรายปีนะครับ ซึ่งไม่แพงมากลองดูกันได้ครับเผื่อใครสนใจ นะครับ มาต่ออีกแอปหนึ่งครับ อันนี้แอปแถมนะครับ แอปมีชื่อว่า Super Charger นะครับ ซึ่งเป็นแอปในการหาสถานีชาร์จของรถยนต์ Tesla นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถใช้ได้ครับ แต่ว่า ในประเทศไทยเรามันยังไม่มีครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เจอนะครับ แต่เมื่อซูมออกมาครับ ก็จะไปเจอที่ประเทศอื่น เช่น จีนนะครับ ไต้หวันฮ่องกง นะครับ เกาหลี ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ผม search ไปที่ไต้หวันนะครับ ลองเปลี่ยนที่ไปที่ตัวเกาหลี ขอ search มายุโรปครับ ทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ย ถือว่าเยอะมาก เยอะมากๆครับ แทบจะทุก 100 กิโลเมตรก็จะมีตัวสถานีชาร์จที่เป็น supercharger ของ Tesla นะครับ ซึ่ง ตัวนี้แอปตัวนี้ผมแค่อยากนำเสนอมาให้เพื่อนๆลองเข้าไปเล่นดูก็ได้ครับนี้ผมลอง search เข้าไปที่ อังกฤษนะครับ ก็กดเข้าไปดูครับ ก็จะคล้ายๆแอปตัว PlugShare ของเราแหละครับ แต่ว่าเขาจะค่อนข้างละเอียดกว่านะครับ มี เขาเรียกว่าไงนะ ออนไลน์ด้วยครับ ก็จะบอกว่าตัวสถานีชาร์จเนี่ย มีทั้งหมดกี่อันนะครับ สามารถใช้ได้เลยไหม power อยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่ง Supercharge ของ Tesla มาตรฐานเขาอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์อาวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็น DC Fast Charge ที่เร็ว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 มากๆนะครับ ซึ่งตัวใหม่เขาจะออกมาที่ 250 กิโลวัตต์อาวด้วยซ้ำนะครับ เป็น DC Fast Charge ซึ่งในแต่ละจุดของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีแค่เครื่องเดียวนะครับ เขาจะมีหลาย ๆ เครื่อง อย่างน้อยก็ 4 เครื่องบ้าง 5 เครื่องบ้าง 6 เครื่องบ้างนะครับ อย่างนี้ผมลองไปดูที่ญี่ปุ่นนะครับ เราลองไปดูเมืองที่คุ้นเคยกัน เช่น นางโงย่านะครับ เผื่อใครเคยไปแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปดูครับ ซึ่งมันก็จะมีรูปถ่ายแล้วก็มีรายละเอียดให้ อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีครับ เห็นแล้วก็อิจฉาแอบอิจฉานิดๆอยากให้บ้านเรา มีสถานีชาร์จอย่างนี้เยอะๆนะครับ อันนี้ผมกดเข้าไปดูที่รูปนะครับ มันก็จะโหลดรูปขึ้นมาว่า คนที่ไปใช้เนี่ยเขาไปถ่ายรูปมา เช่นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มีต้อง 6 สถานี 7 สถานีชาร์จ ซึ่งมันเยอะแล้วไม่ใช่แค่ 50 กิโลวัตต์ DC 50 กิโลวัตต์ R เหมือนบ้านเรานะครับ เป็น 150 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งทำให้กับการชาร์จเนี่ย มันเร็วจริงๆนะครับ บางทีชาร์จ 20 นาทีนะครับ ลงไปเข้าห้องน้ำกลับมาแบตก็พร้อมเดินทางแล้ว ไม่ถึงกับเต็มนะครับ แต่ว่าแบตพร้อมเดินทาง เช่นอาจจะเหลือสัก 20% ไปเข้าห้องน้ำกลับมาได้ 50% หรือได้ 60% อย่างนี้นะครับ ฟังดูอาจจะเกินจริงนะครับ แต่ด้วยความที่ปริมาณไฟที่อัดเข้าไปในแบตเนี่ยมันมากนะครับ มันก็ทำให้เร็วเหมือนปั๊มนะครับ ปั๊มบางปั๊มเติมน้ำมันเร็ว ปั๊มเติมน้ำมันช้านะครับ นี่ก็ฝากมาให้เล่นๆกันครับ ไม่มีอะไรนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับที่รับชมกัน ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ